สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูดกันในเรื่องของอารมณ์กับการลงทุนนะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรในเรื่องของการบริหารเงินทุนก็เป็นการทำวิดีโอออกมาสั้นๆนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนเพื่อนชอบในเรื่องของวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้นั่นเองนะคะ เรามาลองสังเกตกันนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราเทรดในบัญชีที่เป็นบัญชี demo เนี่ยนะคะ เราเนี่ยมักจะไม่ได้มีอารมณ์ร่วมในการเทรดเลย แล้วเราก็มักจะทำกำไรได้ดีในบัญชีทดลองหรือบัญชี demo นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เงินจริง เราไม่ได้มีส่วนร่วม เราไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปร่วมนั่นเอง แต่พอเป็นเงินจริงหรือว่าเป็นพอร์ตจริงนะคะ เราเนี่ยจะมีความรู้สึกเสียดายเงิน ถ้าเกิดว่ามันติดลบ แล้วก็มีอารมณ์ร่วมหลังจากการเทรดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ พอเราเอาอารมณ์ร่วมเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็มักจะรีบปิดเมื่อเป็นกำไร แล้วก็ปล่อยยาวเมื่อขาดทุน เพราะหวังว่ามันจะกลับมาบวกสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ การมีอารมณ์ร่วมคือนั่งเฝ้าจอตลอดทำให้เราเนี่ยมองกราฟทุกวินาทีการตัดสินใจก็ผิดพลาดไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การบริหารอารมณ์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่น อย่าตกเป็นทาสของการตลาดเพียงเพราะบริหารอารมณ์ไม่ได้นะคะ